มาจ้า คลิปนี้พามาดูตกปลา ตกปลาช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนของฟินแลนด์นะคะเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวพาดูตกปลากันนะจ้า นี่บอกเลยว่าฟินมากนะคะเนาะ ฟินแลนด์ดินแดนไม่มีกลางคืนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะเนาะ นี่ก็ จะสนุกสนานในการตกปลานะคะเนาะ คือตกปลาช่วงนี้ ปลาจะกินเบ็ดดีนะคะเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวหนิงพาชมวิดีโอเต็มนะคะ คลิปเต็มเลยจ้า
สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะ วันนี้หนิงพามาตกปลาอีกแล้วนะคะ นี่มาตกปลาดูบรรยากาศสวยๆกันนะคะ
นี่เนาะเราก็ อยู่ในทะเล ใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็จะขับเรือเข้าไปใน ในที่ที่มันมันมีแหล่งปลาเนาะพูดง่ายๆเนาะคือ เราก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยนะคะเนาะนี่จ้ะก็คือ เราก็จะไป ตรงที่แหล่งที่เราเคยตกแล้วเราเคยได้เนาะมันแบบว่าปลาเขาก็จะมีแหล่งที่อยู่ของเขานะคะเนาะ นี่จ้าเราก็ จะไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ก็คือ ช่วงนี้เราก็จะขับเรือเร็วหน่อยนะคะ เราก็จะชมวิว อะไรไปด้วยนะคะเนาะนี่จ้านี่ก็จะช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วนะคะ เพราะว่า เพราะว่าที่บ้านพักตากอากาศหนิงนะคะที่ ที่บ้านพักตากอากาศหนิงนี่จะเห็นพระอาทิตย์เที่ยงเที่ยงคืนชัดมากเลยนะคะ คือที่นี่จะไม่มืดเลยนะคะ คือจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะไม่มืดเลยนะคะเนาะคือ ฟินแลนด์ถ้าเป็นภาคใต้ก็ ก็จะไอ้นี่หน่อยนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นกลางๆแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือนี่คือพระอาทิตย์เที่ยงคืนนี่จะชัดมากนะคะ ก็คือจะไม่มืดเลยนะคะเนาะ คือบ้านพักตากอากาศที่หนิงอยู่ก็คือจะไม่มืดเลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือไม่มืดเลยนะคะเนาะ นี่แหละจ้ะพระอาทิตย์ก็จะไปปริ่มท้องฟ้าแบบนี้นะคะ คือช่วงเที่ยงคืน พระอาทิตย์เขาจะปริ่มท้องฟ้านะคะ คือเขาจะไม่ตกเขาจะปริ่มปริ่มท้องฟ้านะคะเนาะ แล้วทีนี้ ช่วงตีหนึ่งพระอาทิตย์ก็เริ่มเริ่มขึ้นนะคะเนาะก็จะสว่างสว่างออกมานะคะเนาะ นี่จ้า มาดูกันจ้า ก็ อันนี้เนาะ คือปลาตัวนี้ เป็นปลากู้หานะคะ หนิงว่าหนิงจะเอานะคะ แต่ว่ามันหลุดก่อนนะคะ เนี่ยหลุดไปก่อนนะคะ คือเราเห็นนะคะว่ามันเป็น เป็นปลาตัวใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ นี่จ้ะเนี่ยมันหลุดนะคะ ถ้าตัวนี้ถ้าได้มาหนิงก็จะเอาอยู่นะคะเนาะ คือ หนิงจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าที่นี่น่ะปลาเขาเยอะแล้วปลาเขามีหลายแบบนะคะ คือเราสามารถเลือกกินได้เลยนะคะ คือเราจะเลือกกินได้ว่าปลาอันไหนอร่อยปลาอันไหนที่ไม่อร่อยนะคะเนาะ นี่จ้าอุปกรณ์มาตกปลาเราก็จะมีของกินเนาะ มีของกิน มาด้วยนะคะ ก็จะมีชากาแฟมี ขนมนมเนยนะคะเนาะเราก็จะ กินไปด้วยตกปลาไปด้วยนะคะเนาะนี่จ้ะก็คือ มันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะคะ เพราะว่า ช่วงที่พวกหนิงออกมาตกปลาก็จะออกมาสักสักประมาณสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืน ตีหนึ่งตีสองอย่างนี้นะคะเนาะ ก็คือเราจะ ออกมาตกปลาแบบ ช่วงกลางคืนนะคะ คือปลามันมันกินเบ็ดดีนะคะ เราเชื่อแบบนั้น <laughs> เพราะว่าเราเคยได้เวลานี้เนาะกลางวันเราตกแล้วมันไม่ค่อยได้นะคะเนาะ นี่จ้าดูจ้าดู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 มาแล้วจ้ามาแล้วนี่ดูจ้า ปลาตัวใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไหมนะ แต่ก็อันนี้จ้ะนี่นี่นี่ ปลาตัวนี้ก็ไอ้นี่นะคะ นี่คือที่นี่มันเป็นปลาแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ คือจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ปลาจะอร่อยมากนะคะ นี่หนิงก็ถือกล้องด้วยมือนึงแล้วก็ เอาไอ้นี่ช้อนเอานะคะ นี่จ้าได้ นี่ปลาอันนี้อร่อยนะคะ ชื่อภาษาฟินนะคะ ก็จะชื่อว่าปลากู้หะนะคะเนาะ ปลาอันนี้จะเนื้ออร่อยมากนะคะ แล้ว เขาก้างไม่ค่อยเยอะแล้ว ถ้าเวลาเราแล่เอาเนื้อเขาเราจะได้เนื้อเยอะนะคะ ปลาอันนี้จะเป็นปลาที่อร่อยนะคะเนาะ นี่จ้ะ นี่ปลานี้จะอร่อยนะคะ คือปลาที่นี่มันเยอะแล้วเขาเลือกกินได้นะคะเนาะคือถ้าตัวไหนมันเล็ก มันเล็กเราจะไม่เอานะคะ คือที่เราตกตกมาแล้วมันตัวเล็กๆเราจะไม่เอานะคะ เราจะปล่อยให้เขาโตนะคะเนาะปล่อยให้เขาโต ปล่อยให้เขาไปผสมพันธุ์ เนาะ ก็คือปล่อยให้เขาไปมีลูกมีหลานอะไรอย่างนี้นะคะ ปล่อยให้เขาโตจ้ะ แล้วเราก็จะตกเอาเฉพาะตัวใหญ่ๆนะคะเนาะ คือ ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่พวกหนิงนะคะที่ตกแบบนี้นะคะ คือคนที่นี่ทั่วไปเขาก็ตกแบบนี้นะคะ คือถ้าตัวเล็กเขาก็ปล่อยนะคะเนาะ ถ้าตัวใหญ่พอกินได้เราก็ เราก็จะเอานะคะเนาะ นี่จ้า นี่ก็ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยนะคะเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยแล้วก็ตกปลาไปด้วยนะคะ นี่จ้าได้มาอีกแล้วจ้านี่ เขาบอกว่าปลาที่นี่มันเยอะนะคะ แต่ แต่มันติดเบ็ดอย่างนี้ถ้าตัวเล็กเราก็ไม่เอานะคะเนาะ นี่จ้า ถ้าลำพังจะกินนะมันกินไม่หมดนะคะ มันกินไม่หมดจริงๆนะคะ แล้วคนฟินเขาก็จะเป็น อะไรที่แบบว่าเขาเอาแค่พอกินนะคะเนาะ นี่จ้าดูจ้าปลานี้ได้ปลาอะไรเราจะเอาไหมเนาะ นี่ก็ปลากู้หามเหมือนกันนะคะนี่ ปลาอร่อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เหมือนจะตัวเล็กนะคะ ถ้าตัวเล็กมากไปเราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันไอ้นี่เนาะ ปล่อยให้เขาไปโตนะคะเนาะ ปล่อยให้เขาโต ปล่อยให้เขาไปมีลูกอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ นี่จะคือวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะเนาะก็ เวลาตกปลาก็เขาจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะเนาะ คือถ้าตัวเล็กก็ ก็ปล่อยให้เขาไป ไอ้นี่นะคะ ปล่อยให้เขาโตเนาะ ปล่อยให้เขาไปผสมพันธุ์ ปล่อยให้เขาโตนะคะเนาะ นี่จ้า นี่ดูธรรมชาติแบบนี้ก็มีนะคะ ที่ฟินแลนด์ก็จะ จะมีแบบว่าทะเลสาบที่แบบว่า มันจะลึกแล้วก็ไม่ลึกนะคะเนาะ คือถ้าเป็นธรรมชาติแบบนี้มันก็จะไม่ลึกมากนะคะเนาะ คือใกล้ฝั่งอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เราก็จะไปตก ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าตรงไหนเราจะ จะ จะมีปลาจะอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ปลามันจะอยู่แบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ นี่จ้าแล้วก็ ตกไปเรื่อยๆ แล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะเนาะ นี่ก็คือได้บรรยากาศฟินๆมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้าก็ บรรยากาศสวยๆนะคะเนาะ นี่คือพวกหนิงจะชอบนะคะเนาะ ชอบมากบรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบฟินๆเนาะ นี่ตกปลาไปด้วยชมวิวไปด้วยแล้วก็ ชมปลาไปด้วยนะคะเนาะ นี่จ้าก็ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ฟินมากนะคะเนาะ นี่จ้าก็ จะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะเนาะ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเที่ยงคืนแล้วนะคะเนาะ นี่จ้าหนิงจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนมันก็จะแบบนี้จ้ะ คือพระอาทิตย์เขาจะ ปริ่มๆบนท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งความเป็นจริงมันไม่มืดเลยนะคะเนาะ ถ้าดูในกล้องมันอาจจะเหมือนมืดหน่อยนะคะเนาะ แต่แต่มาใช้ชีวิตจริงมันไม่มืดนะคะเนาะ นี่จ้าพระอาทิตย์เขาก็จะปริ่มๆท้องฟ้าอย่างนี้นะคะ เขาจะไม่ตกเลยนะคะ แล้วทีนี้ช่วงตีหนึ่ง ช่วงตีหนึ่งตีสองเขาก็จะขึ้นสูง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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะ สรุปแล้วก็คือพระอาทิตย์มันไม่ตกดินเลยนะคะเนาะ แต่มันจะปิ่มท้องฟ้าแบบนี้นะคะเนาะ ช่วงเที่ยงคืนที่เขาเรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ คือพระอาทิตย์จะปิ่มท้องฟ้าเนาะ คือเขาเขาตก ตกได้สุดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เนาะ นี่ถ้าถ้าวันไหนท้องฟ้าเปิดจะเห็นพระอาทิตย์แบบนี้นะคะ แต่ส่วนมากมันจะมีเมฆบังนะคะ หรือว่าต้นไม้บังเนาะ หรือว่าก็ ถ้าเราไม่ได้มุมมุม มุมที่ดีจริงๆเราก็จะไม่เห็นนะคะแบบนี้ คือมันจะมีต้นไม้บัง มันจะมี มีเมฆบังเนาะ เราก็จะไม่เห็นนะคะ คือ มันต้องท้องฟ้าเปิดจริงๆแล้ว อากาศดีจริงๆนะคะ มันถึงจะเห็นดวงอาทิตย์ลอย ลอย ลอยอยู่ปิ่มๆขอบฟ้านะคะเนาะ ซึ่งถ้าไม่ออกมาในทะเลก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์ปิ่มๆอย่างนี้นะคะ หนิงบอกเลยว่าถ้าเราอยู่บนพื้น พื้นดิน พื้นอะไร ถ้าไม่ออกมากลางทะเลแบบนี้นะคะ มันจะไม่เห็นพระอาทิตย์ปิ่มๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเราอยู่บนพื้นน่ะ ต้นไม้มันบังนะคะเนาะ คือต้นไม้มันจะบังนะคะ แต่ถ้าเราออกมาทะเลแบบนี้เราจะเห็นนะคะ นี่จะเราเราจะเห็นแบบนี้ว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนมันเป็นแบบนี้นะคะเนาะ ถ้าเราออกมากลางทะเลเราก็จะเห็นนะคะ แต่ถ้าเราอยู่บ้านนะคะ อยู่ตามพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นนะคะเนาะ นี่จ้า มาตกปลากันต่อจ้า นี่นี่นี่ ดูจ้า ในบางครั้งหนิงก็ถ่ายวิดีโอไม่ทันนะคะ เพราะว่า ถ้าช่วงเวลาที่เขากินเบ็ดเขาจะกินเร็วมากนะคะเนาะ เขาจะกินเร็วมากแล้วเราก็ต้องแบบว่า หยุดเรือหยุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางทีก็ ก็ถ่ายให้ดูได้ไม่หมดช่วงที่มันดึงดึงดึงอย่างนี้นะคะเนาะ ก็ถ่ายได้แบบว่าแบบนี้นะคะเนาะ คือเอาขึ้นมาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เขาบอกว่า ตัวนี้เป็นปลา ปลาอันนี้น่ะ ต้องกินตัวใหญ่นะคะ เขาถึงจะอร่อย ปลาเขาก้างเยอะ อันนี้ชื่อภาษาฟินเรียกว่าปลาห้าวกีนะคะเนาะ ปลาห้าวกีนี้จะต้องกินตัวใหญ่นะคะ ถ้าเป็นตัวเล็กพวกหนิงก็จะไม่เอานะคะ เพราะว่า ปลานี้จะคาวมากนะคะเนาะ เวลาเราทำ เวลาเราทำน่ะจะคาวมากนะคะเนาะ ซึ่งหนิงไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ถ้าถ้าตัวไม่ใหญ่จริงๆหนิงก็จะไม่ค่อยเอานะคะ ปลานี้เพราะว่าเพราะว่ามันคาว เวลาเราทำมันคาวแล้วก็ แล้วก็มันมันมันก้างเยอะนะคะเนาะ นี่จ้ะแต่ว่าปลากู้หาน่ะ ถ้าเขาไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเขาเขากลิ่นไม่แรงกลิ่นไม่แรงเท่าปลาไอ้นี่นะคะเนาะ คือเราก็จะเลือกกินนะคะเนาะ นี่จ้าได้มาอีกแล้วจ้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ตัวเล็กนะคะสำหรับปลาอันนี้น่ะ จะตัวเล็กนะคะ เราก็จะไม่เอานะคะเนาะ นี่จ้ะก็ ก็อันนี้นะคะก็คือ ปลา ปลาตัวที่พวกหนิงปล่อย แต่ปลาตัวที่พวกหนิงไม่เอาพวกหนิงปล่อยน่ะ ถ้าตัวเขาใหญ่ๆนะคะ นี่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 ปลาอันนี้นะคะ นี่ปลาห้าวกินนี่ค่ะ ถ้าตัวใหญ่ๆนี่สิบกว่ากิโลเลยนะคะ เนี่ยสิบกว่ากิโลนี่จะอร่อยเพราะจะจะไอ้นี่นะคะ เพราะว่า เนื้อเขาเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันคาวมันก็ไม่ไม่เป็นปัญหานะคะ มันเป็นปกติของปลาอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเนื้อเขาจะเยอะกระดูกเขาจะอันนี้อย่างนี้นะคะ คือ คือหนิงเคยได้ หนิงเคยได้แล้วหนิงเอาน่ะ ตัวละสี่กิโลนะคะเนาะ ตัวละสี่กิโลแล้วหลานหนิงก็เคยได้ตัวละห้ากิโลกว่านะคะเนาะ คือ คือประมาณนั้นถึงจะกินนะคะ ปลาตัวนี้ แต่ว่าปกติกิโลหนึ่งสองกิโลก็กินได้แล้วนะคะ นี่จ้าได้มาอีกแล้วจ้านี่ มาดูว่าปลาตัวนี้เราจะเอาได้ไหมเนาะ นี่จ้ามาดูกันจ้าว่า ว่าเราจะเอาไหมเนาะ นี่จ้าขอบอกว่าปลาที่นี่น่ะ มัน มันเยอะเลือกกินได้นะคะ คือเราสามารถที่จะเลือกกินได้เลยนะคะ ปลาที่นี่เนาะ ก็ นี่จ้าดูจ้าบรรยากาศพระอาทิตย์เที่ยงคืนท้องฟ้าก็จะเป็นสีแดงนะคะ เขาจะกระทบน้ำนะคะเนาะ นี่จ้าดูจ้าดู ปลาตัวนี้ปลาอะไรเอ่ย เราจะเอาไหมนี่เนาะ นี่จ้าดิ้นแดกๆเลยนะคะ นี่ ปลาอันนี้ก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกนิดนึง ปลานี้ปลากู้หานะคะ ตัวใหญ่นะคะ นี่ถือว่าตัวใหญ่นะคะเนาะ นี่ถือว่าตัวใหญ่จ้า เราก็จะเอานะคะเนาะ นี่ขอบอกว่าตัวนี้เอาจ้า นี่นะคะ นี่ ได้ตัวที่สองแล้วนะคะ ที่เราเอานะคะเนาะ นี่จ้า นี่วันนี้ก็เอาน้ำใส่นะคะ เพื่อเพื่อไม่ให้เขาตายนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่เนาะ เอาน้ำใส่ถังจ้า นี่จ้า ตัวที่สองนะคะ ปลานี้อร่อยนะคะ นี่ โตขนาดนี้ก็เนื้อเยอะเราจะกินได้อร่อย ที่สำคัญไม่คาวมากด้วยนะคะเนาะ เวลาทำอะไรอย่างนี้นะคะ ปลาอันนี้ก็จะอร่อยนะคะเนาะ ปลากู้ค่ะ ภาษาฟินนะคะเนาะ นี่จ้า เราก็ตกปลากันต่อนะคะเนาะ นี่จ้า นี่ ปลา เป็นปลาธรรมชาตินะคะ เป็นปลา ปลาที่อยู่ในคลอง อยู่ในทะเลธรรมชาตินะคะเนาะ ทะเลมันก็จะมีปลา ปลาแซลมอนก็มีนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพวกหนิงตกไม่ได้มันเนาะ เออ ก็คือมันก็จะมีหลายปลา ปลาก็จะมีหลายชนิดนะคะเนาะ แต่ว่าเราก็ตก แล้วแต่เราจะได้นะคะเนาะ เพราะว่าเรา เราเลือกกินได้ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าปลาอันไหนมันมาติดเบ็ดเรานะคะเนาะ ซึ่งปลาแซลมอนก็มีนะคะ แต่ว่าพวกหนิงก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้นะคะเนาะ แต่ถ้า ถ้าเขาใส่ไอ้นั่นนะคะ ถ้า ถ้าเขาใส่ตะข่ายเขาก็ได้กันอยู่นะคะ เนาะ นี่จ้า นี่ ก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่ ตกไปเรื่อยๆจ้า ชมวิวไปด้วย ตกปลาไปด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่จ้า นี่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 ดู ช่วงนี้พระอาทิตย์นะเมฆจะบังเขานะคะเนาะ นี่ ก็คือ บางครั้งมันจะมีไอน้ำไออะไรขึ้นในทะเลนะคะ แล้วเมฆก็จะบังเขานะคะเนาะ นี่จ้า แต่ว่ามันไม่มืดนะคะ ความเป็นจริงมันไม่มืดเลย เดินเรือไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ไม่มืดนะคะเนาะ นี่จ้า นี่มาดูจ้า นี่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 ขอบอกว่า ไอ้นี่นะคะ ปลากินเบ็ดแล้วนะคะ เนี่ย นี่จ้า นี่นะคะก็ นี่จ้าพี่น้อง ปลากินเบ็ดแล้วจ้า นี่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  อันนี้นะปลากินเบ็ดพร้อมกันสองเบ็ดเลยนะคะ นี่ คือสองตัวเลยนะคะ เนี่ย กินพร้อมกันเลยจ้า เดี๋ยวพวกหนิงจะเอาปลาขึ้นนะคะเนาะ นี่จ้า หนิงว่าหนิงจะถ่ายวิดีโอตอนเอาขึ้นนะคะ ก็คือถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างต้องเอาปลาขึ้นนะคะเนาะ นี่จ้าหนิงถ่ายของสามีนะคะ นี่ ก็เอาขึ้นได้แล้วเนาะ นี่ของหนิงจ้ะ นี่คือถ่ายได้นิดหน่อยนะคะ นี่สามีมาช่วยนะคะ เพราะว่าสามีต้องเอาปลาของแกไปก่อนเนาะ นี่จ้าเราก็ได้มาแล้วปลาที่เราเอาวันนี้เราก็ได้มาสี่ตัวนะคะเนาะ นี่จ้าปลาสี่ตัวนะคะที่เราได้นะคะ ที่เราเอาเนาะเออปลาที่เราไม่เอาปล่อยไปก็เยอะนะคะเนาะ คือสี่ตัวนี้เราเอานะคะเนาะ นี่จ้าวันนี้เราก็ได้ปลา สี่ตัวเราก็พอแล้วนะคะเนาะคือ คือมันพอกินแล้วเนาะเราก็พอแล้วจ้าเพราะว่า ก็ไปนอนด้วยนะคะ ไปกันจ้ากลับบ้านกันนะคะ นี่ ชมวิวไปด้วยจ้า นี่ก็ขอบคุณเด้อจ้าคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมกันนะคะ ขอบคุณจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า Thank you for watching. See you next video. นี่จ้าชมวิวสวยๆเนาะ นี่วิวกลับบ้านนะคะ ชมวิวกลับบ้านกันจ้าสวยๆ นี่เนาะ กลับบ้านจ้า นี่กลับบ้านก็จะขับเรือเร็วนะคะ นี่เนาะ นี่จ้า ไปกันจ้ากลับบ้านจ้า